สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เสรีพิศุทธ์เล็งปิดตำนานนักร้องสนธิญาชี้อาจติดคุกจริงเผยพรรคร่วมยังไม่หารือปมหุ้นสื่อย้ำยังต้องดันพิธาเป็นนายก วันที่ 7 มิถุนายน 2566 ที่พรรคเพื่อไทยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย กล่าวถึงการร้องเรียนของนายสนธิญาสวัสดีกรณีเรื่องการนำเสนอข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลมีเดียว่าทำไมสนธิญาต้องเดือดร้อน ในเมื่อเขาเที่ยวไปร้องคนอื่นตลอดเวลา ซึ่งตอนนี้ก็จะได้ปิดตำนานพวกนักร้อง ซึ่งในส่วนคดีของตนเองศาลยังคงอุทธรณ์อยู่ อาจติดคุกจริงก็ได้และต้องชดใช้ค่าเสียหาย2 ล้านบาท และเรื่องที่จะเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของนายสนธิญานั้น ตนมองว่าเขาทำมาตลอด เวลาไปร้องเรียนก็โชว์ให้คนดู ตนเองไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่นำข้อมูลออกมาได้ ผู้สื่อข่าวถามถึงแนวทางหารือพรรคร่วมในกรณีเรื่องหุ้นสื่อไอทีวีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนั้น พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ระบุว่า คงไม่มีการหารือพรรคร่วมก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเท่าไหร่ ฟังแต่ข้อมูลข่าวสารที่สื่อเสนอกันมาและวิเคราะห์กันไป เราไม่มีปัญหาอะไร และจะต้องทำให้พิธา คนที่ได้คะแนนจากประชาชนมากที่สุดเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ ใครที่ชนะมาก็อยากให้ได้เป็น จะพยายามช่วยเหลือทุกทาง รวมถึงการพูดคุยกับสวด้วย อยากให้จัดตั้งรัฐบาลได้เพื่อช่วยเหลือประชาชน ไม่ใช่มีแต่รัฐบาลรักษาการที่ทำอะไรมากไม่ได้เพราะมีกฎหมายกำหนด ส่วนเรื่องที่สวกังวลใจนั้นตนเองยืนยันว่าไม่มีและจะไม่ยอมให้เกิดขึ้น ผู้สื่อข่าวถามถึงการออกมาชี้แจงผ่านช่องทางออนไลน์ของนายพิธาเมื่อวานนี้นับว่าเป็นการยอมรับหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ระบุว่า ตนเองก็ไม่เข้าใจยังไม่ได้ดูกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเรื่องนี้เป็นเรื่องทางแพ่งซึ่งสามารถโอนได้แต่ไม่รู้จะมีผลอย่างไรขอไปดูรายละเอียดก่อนขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ